สุดยอดครับแต้มสามมาครับผม แต้มที่สามครับเจ้าพ้อยครับ จัดให้แล้วครับ สามแต้มครับแต้มนี้ประมาณสี่โมง กว่าๆกับห้าโมงนะครับ นี่กัดเข้ามาประมาณ สิบนาทีครับ ครับเรียบร้อย นี่ครับถุง ทำถุงมาใหม่ฮะมันใหญ่ไปนะครับ นกก็เลยห้อยแต่ก็ดีนะครับปลอดภัยดีนะครับ ถุงใหญ่ไปนกมันห้อยนะครับ ก็ปลอดภัยดีนะครับนกไม่หลุดนะครับ โอ้โห ตัวนี้ ใจขนดำบิดเลยครับดูดู ดูนะครับ ดูใจคนนะครับดำบิดเลย เนี่ยตั้งดีมแก้ให้นะครับนี่นะครับ ฝั่งหนึ่งลั่นนะครับแต่อีกฝั่งหนึ่งไม่ลั่นนะครับนี่นะครับยังอยู่นะครับ เนี่ยพันนี้ที่ดีต้องสองทางที่ดีต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ตัวหนึ่งลั่นแล้วลั่นตามนะครับ นี่คือลั่นเฉพาะ ตัวที่นกเหยียบนะครับ นี่ตัวนี้ ส่งได้นะครับสำหรับปีกหนาตึกเลยครับ เสียง ขันหนึ่งกุก อยู่ไกลๆนะครับเสียงเล็กนะครับตัวนี้เสียงเล็กๆนะครับ เสียงครูก็เล็กๆนะครับ จะมาดูกันครับว่า จะสวยขนาดไหนครับผม